แวะดูก่อนก็ได้ครับ วันนี้มาที่วัดหลวงพ่อห้ามจนหนึ่งพฤศจิกาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้ากับศูนย์ เมื่อวานผมมาเนี่ยเลขเพื่อนบ้านจับได้หนึ่งแปดตรงๆว่าจะไปอัดตุลพันธ์ ไปเที่ยวเพื่อนบ้านงวดนี้นะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้ากับศูนย์เก้ากับศูนย์มาแน่ เดี๋ยวดึงให้ดูเลยเก้าศูนย์ใบหนึ่งห้าเก้าศูนย์นี่ เอาใบนี้มา อ่ะ ห้าเก้าศูนย์งวดที่ผ่านมานี่ มาบุญกฐินนะครับมันอยู่ข้างหน้าพอดีเลยทำคลิป เห็นพ่อค้าพอดีงวดงวดที่ผ่านมาเนี่ยผมซื้อ ให้พ่อครูดึงให้ทำบุญกฐินได้ห้าศูนย์เก้ามันไปออกข้างหน้า แล้วก็ไปออกเพื่อนบ้านอีกเสียดายครับงวดนี้มีเก้ามีศูนย์รวย ถูกวันที่หนึ่งอยากได้อะไรนี่หกล้านนี่
โอ้โหแล้วแต่แล้วแต่จะไอ อะไรนะ
แล้วแต่จะสัมมนาคุณ
เออใช่ครับอืม
แล้วแต่จะสมน้ำหน้า
<laughs> ไม่ใช่ ถ้าถูกรางวัลแล้วแต่
มักมักมักตัวใดขออนุญาตได้ครับผมขอบ่ได้ขออนุญาตทาย
นะ
มักตัวใดงวดนี้
วันนี้เหรอ
เออ ชอบตัวไหน
งวดนี้อ่ะมันชอบคนละตัวกันไม่ว่ากันไม่ได้นะ
เออชอบคนละตัวไม่เป็นไรถูกไม่ถูกไม่ว่ากันชอบตัวไหน
เออ ผมชอบสามครับวันนี้
ชอบสามใช่ไหม
อืม
เอาใครมาก็มาช่วยอุดหนุนนะครับมาทำบุญร่วมกัน ที่วัดหลวงพ่อห้ามจนวัดใหม่สามัคคีหนองสโนอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผมอยู่ใกล้ผมมาทุกวันนั่นแหละครับถ้าไม่ติดงาน
เต็งไปเลยสามสองสองสามวันนี้
เต็งไปเลยสามสองสองสาม
ครับผม <laughs> จัดหนักไปเลย
บ้านเลขที่ผมพอดีสองสามสามสอง
ครับ
ที่ผมนอนพอดีเลยสามสองสองสาม
เออ
อ่านะครับเอาตัวนี้นะนี่ซื้ออะไรก็ได้มีเก้ามีศูนย์
เออ ชอบใครชอบมันครับชอบใครชอบ